สวัสดีค่ะดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังศึกษาอยู่ในพระธรรมหนึ่งยอห์นซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าจดหมายจากสาวกผู้เป็นที่รัก ก่อนสิ่งใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันขอพระเจ้าทรงนำนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์จิตใจของเราทั้งหลายจะเปิดออกรับรู้ถ้อยคำของพระองค์และพร้อมที่จะฟังเสียงของพระองค์ที่จะตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์ในตอนนี้มาถึงข้าพระองค์เป็นส่วนตัวทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ตอนนี้เราก็มาถึงพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบแปดอ่านว่า นี่เป็นคำสั่งสอนที่ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เริ่มแรก คือให้เราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันจงอย่าเป็นเหมือนคาอินที่มาจากมารและได้ฆ่าน้องของตนเองและเหตุใดเขาจึงฆ่าน้องก็เพราะการกระทำของเขาชั่วและการกระทำของน้องนั้นชอบธรรมพี่น้องทั้งหลายเอ๋ยอย่าประหลาดใจที่โลกนี้เกลียดชังท่านเราทั้งหลายรู้ว่าเราได้พ้นจากความตายไปสู่ชีวิตแล้วก็เพราะเรารักพี่น้องผู้ใดที่ไม่รักผู้นั้นก็ยังอยู่ในความตายผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นผู้ฆ่าคนและท่านทั้งหลายก็รู้แล้วว่าผู้ฆ่าคนนั้นไม่มีชีวิตนิรันดร์ดำรงอยู่ในเขาเลย ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักโดยที่พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรจะสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้องแต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์เขาความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้ ลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันด้วย คำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันด้วยการกระทำ และด้วยความจริง ดิฉันตั้งชื่อเรื่องตอนนี้ว่าใครคือฆาตกรนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงเริ่มต้นด้วยความรัก แต่อะไรที่เป็นอุปสรรคที่ทำให้เรารักกันและกันไม่ได้ นั่นก็คือความอิจฉานะคะ ความอิจฉาฆ่าคน แต่ความรักจะยอมเสียสละชีวิต คนที่มีความอิจฉาจะไม่มีความรักอย่างแท้จริง เพราะเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมากๆนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้ยกตัวอย่างถึงคาอิน ที่พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวแรงนะคะ บอกว่าคาอินมาจากมารที่ได้ฆ่าน้องของตน ทำไมคาอินฆ่าอาเบลคะ ก็เพราะคาอินอิจฉานะคะ นำเครื่องบูชามาถวายก็เพื่อแข่งขันกับน้อง และมีใจคาดหวังว่ายังไงเสียพระเจ้าก็จะต้องพอพระทัยและยอมรับเครื่องถวายบูชาของเขาอย่างแน่นอน และเขารู้ว่าเขาจะต้องเหนือกว่าอาเบลอย่างแน่นอน แต่เมื่อผลรับออกมา พระเจ้าไม่รับเครื่องบูชาของเขา แต่รับเครื่องบูชาของน้อง เขาโกรธมากนะ เขาไม่ได้โกรธพระเจ้า แต่เขาโกรธอาเบล ก็เพราะอะไรคะ เขาอิจฉาน้อง และในที่สุดเราจะเห็นว่าเขาก็ฆ่าน้องในที่สุด ความอิจฉาฆ่าคน ความอิจฉาเกิดมาจากอะไรคะ แน่นอนความอิจฉาอย่างน้อยก็เกิดมาจากการชอบเปรียบเทียบ และก็บางครั้งก็มีความปรารถนาบางอย่างที่ตนเองอยากได้และไม่ได้ แต่เห็นคนอื่นได้ ก็อิจฉาเขาอยากเป็น แต่ว่าตัวเองเป็นไม่ได้ เห็นคนอื่นได้เป็น ก็อิจฉาเขาเกิดจากการเปรียบเทียบนะคะ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มาจากความบาป มาจากมาร พระเจ้าไม่ให้เราเปรียบเทียบกันและกัน หลายครั้งเราไม่ว่าเราจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้า ในการดำเนินชีวิตคริสเตียนก็ตาม เราไม่ควรมีความรู้สึกที่จะต้องแข่งขันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน อยากจะเป็นที่หนึ่ง อยากจะอยู่เหนือคนอื่น อยากจะเป็นที่ยอมรับ อยากจะเป็นที่รัก อยากจะเป็นที่โปรดปรานแต่หลายครั้งเมื่อเราไม่ได้เป็นได้ดังใจเรา เราก็อิจฉาคนที่ได้คนที่เป็น เช่นเดียวกันกับคาอิน เขาทำไม่ถูกต้องพระเจ้าจึงไม่ยอมรับ แต่เมื่ออาเบลทำด้วยหัวใจและทำด้วยความรักที่มีต่อพระเจ้าและไม่ได้คิดที่จะแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับคาอินเลย เขาทำด้วยหัวใจของเขา พระเจ้าจึงยอมรับเครื่องบูชาของเขา หลายครั้งเราทำในสิ่งที่ไม่ดี แต่คนอื่นทำในสิ่งที่ดี มีคนรักคนชอบคนชื่นชม เราก็อิจฉา แต่เราก็ไม่ได้ทำตัวเหมือนกับคนเหล่านั้น นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนของพระเจ้าไหมคะ ถ้าเรากระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน อยากมีอยากเป็น อยากจะได้ และอยากจะอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรา แต่พอมีคนอื่นไปอยู่ เราก็เกิดการอิจฉา เมื่อสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแน่นอน มันจะมีปัญหาอยู่ท่ามกลางชุมชนและในกลุ่มนั้นตลอดเวลา ถ้ายังมีคนอิจฉาอยู่ในกลุ่มอยู่ในชุมชนนั้น ดิฉันเองเป็นคนที่กลัวนะ กลัวมากๆเลยกลัวคนที่อิจฉา แท้จริงดิฉันไม่มีอะไรที่น่าอิจฉา แต่เมื่อมีคนมาอิจฉาเรารู้ว่าเขาไม่เลิกลา อิจฉาตลอดชีวิตของเขา นะคะ และก็น่ากลัวบางครั้งเขาก็ทำในสิ่งที่ ทำร้ายเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะไม่ให้มีความอิจฉา หรือถ้ามันมีก็อย่าให้มันเติบโตในชีวิตของเรา เพราะความอิจฉานั้นมันเป็นอุปสรรคขวางกั้นทำให้เราไม่สามารถที่จะรักกันและกันได้ เพราะว่าถ้ามีความอิจฉาแล้วแน่นอนไม่มีความรัก เพราะพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน เพราะคาอินอิจฉาน้องที่สุดก็ได้ฆ่าน้องเขาจึงไม่สามารถรักน้องได้ เรารู้ว่าเราพ้นไปจากความตายเข้าสู่ชีวิตแล้วก็เพราะเรารักพี่น้อง ถ้าเรามีความอิจฉาเราไม่สามารถรัก คนคนนั้นได้ เพราะเราจะคอยอิจฉาในสิ่งที่เขามีเขาเป็นและเราไม่มีไม่เป็น คนเหล่านี้แปลกนะคะ บางครั้งก็ไปอิจฉาคนที่ไม่น่าอิจฉาเลยนะคะ คนที่มีความอิจฉาก็ไม่มีความรัก คนที่ไม่มีความรักก็ยังอยู่ในความตาย ยังไม่ได้รับการไถ่จากพระเยซูคริสต์ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจน พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราทั้งหลายด้วยความรักของพระองค์ ด้วยการยอมเสียสละพระชนชีพของพระองค์ที่บนไม้กางเขน คนที่ได้รับการไถ่จากพระเยซูคริสต์เขาจะได้สวมหัวใจของพระเยซูคริสต์เขาจะมีความรักเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์แต่ถ้าเราไม่มีความรักในหัวใจของเราตามแบบอย่างพระเยซูคริสต์ยังมีความอิจฉาอยู่ในหัวใจของเราอยู่นั้นพระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเรายังไม่พ้นจากความตายสู่ชีวิตเรายังไม่ได้รับการไถ่เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ ฉะนั้นการที่เรารักพี่น้องแสดงให้เห็นว่า เรากำลังเอาชนะบาปแห่งความอิจฉาได้ และการที่เรารักพี่น้องก็แสดงให้เห็นว่าเราพ้นจากความตายเข้าสู่ชีวิตแล้วเราได้รับการไถ่โดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์แล้ว การที่เรารักพี่น้องจึงทำให้เรา มีชีวิตเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ ความเกลียดชังในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ใดที่เกลียดชังพี่น้องของตนผู้นั้นก็เป็นผู้ฆ่าคนโอ้โห พระวจนะของพระเจ้าได้ใช้คำรุนแรงนะคะ ใครที่เกลียดชังคือคนที่ฆ่าคนความเกลียดชังก็มีรากมาจากความอิจฉาบางทีเราไม่ชอบคนนั้นเราก็เกลียดเขาโดยไม่มีสาเหตุแต่ถ้าเราค้นดูแล้วเราจะรู้ว่าเกิดมาจาก ใจที่อิจฉา ใจที่อิจฉาก็ทำให้เกลียดชังเมื่อความเกลียดชังเกิดขึ้นแล้วก็นำไปสู่การที่จะต้องการทำลายคนคนนั้น เช่นเดียวกันกับคาอิน และก็ตัวอย่างของพี่ๆของโยเซฟอีกที่อิจฉาน้อง ที่พ่อให้สิ่งที่พิเศษ กว่าตนกับน้องชาย เขาก็อิจฉา ตัวอย่างซาอูลอีกที่อิจฉาดาวิดซาอูลเป็นถึงกษัตริย์แต่อิจฉาดาวิดเพราะว่านักร้องร้องเพลงชื่นชมดาวิด มากกว่าตนเองก็อิจฉาสุดท้ายก็พยายามที่จะฆ่าดาวิด เหมือนกับพวกฟาริสีที่อิจฉาพระเยซูมหาปุโรหิตอิจฉาพระเยซู สุดท้ายเขาก็ ประหารพระองค์ในที่สุดนะคะคือให้เสียงนะ ออกเสียงประหารพระองค์ พวกยิวอิจฉาอาจารย์เปาโลสุดท้ายเขาก็ ส่งอาจารย์เปาโลเข้าสู่ หลักประหารฉะนั้นเราจะเห็นว่าความอิจฉาเป็นบาปที่น่ากลัวอย่าให้เราพูดเล่นๆนะว่าโอ๊ยตาร้อนเผาอิจฉานิดๆความอิจฉาน่ากลัวอย่าเลี้ยงบาปนี้ให้โตในชีวิตของเรา ถ้ามันโตในชีวิตของเรามันไม่เลิกลาจนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง จนกว่าจะพินาศไปข้างหนึ่งโอ้น่ากลัว ความเกลียดชัง นำไปสู่การฆ่า ความเกลียดชังเกิดจากความอิจฉา และคนที่อิจฉาและเกลียดชังพี่น้อง ไม่ได้เกิดมาจากพระเจ้า แต่เกิดมาจากมาร เพราะมารมีความเกลียดชัง มีความอิจฉา ความรักมาจากพระเจ้า พระเจ้าทรงประสงค์ให้เราเติบโตในความรักมากขนาดไหน คือให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าข้อ สิบหก ได้กล่าวไว้ว่า ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักโดยที่ อะไรคะ พระองค์ได้ทรงยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย และเราทั้งหลายก็ควรสละชีวิตของเราเพื่อพี่น้อง พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นแบบอย่างในความรักที่แสดงออกด้วยการเสียสละพระชนชีพของพระองค์เพื่อเป็นค่าไถ่เราทั้งหลาย เราอาจจะไม่ต้องตายฝ่ายร่างกายแทนพี่น้อง แต่หลายครั้งเราจะต้องตายฝ่ายเนื้อหนัง เราต้องดับเนื้อหนังของเราเพราะความรักที่มีต่อพี่น้อง เราจะต้องฆ่าตัวตนของเราให้ตาย ตัวตนในที่นี้ก็คือกิเลสตัณหาของเนื้อหนังนั่นแหละบางครั้งมันเป็นอุปสรรคขัดขวางความรักและการที่เราจะแสดงความรักต่อพี่น้องเช่นความเห็นแก่ตัวก็ไม่ได้แสดงความรักนะ แล้วต่อมาในพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวถึงว่าความรักที่จะแสดงออกการเสียสละเบื้องต้นก็คือการรู้จักแบ่งปัน ข้าวของที่เรามีอยู่ในโลกนี้แน่นอน พระเจ้าให้ใน อยู่ในคริสตจักรมีทั้งคนมั่งมีและก็คนยากจนเพื่ออะไรคะ ในข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่าแต่ถ้าผู้ใดมีทรัพย์สมบัติในโลกนี้และเห็นพี่น้องของตนขัดสนแล้วยังใจจืดใจดำไม่สงเคราะห์เขา ความรักของพระเจ้าจะดำรงอยู่ในผู้นั้นอย่างไรได้ บางครั้งพระเจ้าได้ให้มีผู้ขัดสนอยู่ท่ามกลางเราเพื่อเราจะแสดงความรัก ต่อคนเหล่านั้น คริสตจักรของเรามีห้องสมาเรียใช่ไหมคะที่ ถ้าใครมีของที่ เหลือใช้หมายความว่ามีมากเกินไปนะไม่ได้ว่าเป็นของที่ใช้ไม่ได้เราจะเอามาไว้ที่ห้องนั้นนะเป็นเสื้อผ้าเครื่องของใช้ทุกอย่าง แล้วใครที่ไม่มีก็ไปหยิบเอาได้และในปีนี้เราก็มีตู้ปันรักนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาอาหาร ข้าวสารอาหารแห้งแล้วของใช้ที่จำเป็นที่จะไปไว้ในตู้นั้นเพื่อจะแบ่งปันความรักซึ่งกันและกัน คนของพระเจ้าถ้าเห็นคนอื่นขัดสนไม่มี เราควรมีหัวใจที่จะแบ่งปันโดยเฉพาะคนที่มีมากนะคะ ส่วนมากคนที่มีมาก คนที่มีทรัพย์สมบัติในโลกนี้ เท่าที่เราสัมผัสจะเห็นว่า เป็นคนที่ใจจืดใจดำนะ เป็นคนตระหนี่ถี่เหนียวไม่ค่อยให้ เขาจะมีไงคะ เพราะว่าเขาเก็บเก็บเก็บอย่างเดียว พระเจ้าของพระเจ้าได้สอนเราให้เราเรียนรู้ที่จะแบ่งปัน พระเจ้าให้เรามีเพื่อเราจะแบ่งปัน ไม่ใช่เก็บไว้เป็นของเราและก็สะสมไว้ในโลกนี้ ระวังนะคะ มันจะไปฟ้องเราที่สวรรค์ ในสิ่งที่มีที่เป็นตัวหนอนตัวสนิมที่เชื้อราที่กัดกินสิ่งของที่เรามีเยอะเกินไป มันจะไปฟ้องเราที่สวรรค์ ฉะนั้นความรักที่พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะให้เราเติบโตขึ้นในที่สุดที่เราจะเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์แม้แต่ชีวิตของเรา เราก็จะยอมเสียสละเพื่อพี่น้องได้ แต่สิ่งแรกที่ควรจะแสดงออกเบื้องต้นก็คือการรู้จักแบ่งปันสิ่งของข้าวของเครื่องของใช้อาหาร สิ่งที่จำเป็นในโลกนี้ให้กันและกัน เริ่มต้นจากชุมชนของพระเจ้า เริ่มต้นจากคริสตจักรของพระเจ้าไม่ต้องไปมองที่อื่นนะคะ มีวันหนึ่งดิฉันดู รายการของคริสเตียนในทีวีนะคะ ซึ่งมีมิชชันนารีที่ไปรับใช้อยู่ใน แถบแอฟริกา ดิฉันเห็นเด็กที่อดอาหารไม่มีอาหารกินผอมแห้งเจียนตาย เห็นความขัดสนคนเหล่านี้ ดิฉันกำลังดื่มกาแฟ ดิฉันดื่มแทบไม่ลงเลย บอกว่าพระเจ้า ทำยังไงลูกจะมีส่วนกับคนเหล่านี้ พระเจ้าบอกว่าไง ดูแลคนที่อยู่ใน การดูแลของเราไม่ให้มีคนขัดสนท่ามกลางพวกเรา นั่นเป็นสิ่งที่ต้องทำเบื้องต้น บางครั้งเราพยายามที่จะทำตัวเหยียดมือของเรายาวๆไปช่วยเหลือคนอื่นที่อยู่ไกลไกลต่างประเทศบ้างต่างคริสตจักรบ้าง มูลนิธิทุนนู่นมูลนิธินี่บ้าง เราแสวงหาที่จะไปบริจาคไปถวายที่ห่างไกล แต่บางครั้ง เรากลับมองข้ามคนที่อยู่ในชุมชนในคริสตจักรของเรา นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงประสงค์ในชีวิตของเรา ความช่วยเหลือที่จะช่วยเหลือกันและกัน เริ่มต้นจากชุมชนหรือคริสตจักรของพระเจ้า ท่ามกลางเราคนที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา ขอความรักของพระเจ้าที่จะเติบโตในหัวใจของเรามากยิ่งขึ้น และที่จะขับเคลื่อนความอิจฉาริษยาความเห็นแก่ตัว ความใจจืดใจดำออกจากชีวิตของเรา จนในที่สุดเราจะเติบโตเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ แม้ชีวิตของเรา เราก็จะยอมเสียสละได้เพื่อกันและกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ